สวัสดีค่ะ ทีนี้เรามาถึงชาวราศีตุลกันแล้ว เย่ครึ่งทางแล้วนะคะ The Angel Card Reading ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามารับฟังรับชม Angel นะคะ ทีนี้เรามาถึงชาวราศีตุลกันแล้วนะคะ การอ่านไพ่ตรงนี้มันไม่ใช่อ่านเป็นดวงบุคคลเนาะ เพื่อนๆทุกคนก็จริงๆน่าจะเข้าใจแล้วแหละว่ามันต้องจะอาจจะคล้ายบ้างไม่คล้ายบ้างเนาะ เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย แล้วก็มาดูกันเป็นเพื่อนกันไปนะคะ นี่ก็อาจก็น่าจะ ดึกแล้วนะคะ ก็สำหรับดึกของ Angel ก็4 ทุ่มนี่ก็ถือว่าดึกแล้วปกติเป็นคนนอนเร็วนะคะ เรามาดูกันเลยทีเนี้ยไพ่เนี่ย Angel ได้หยิบให้แล้วนะคะ ก็จะเป็นตามที่เพื่อนๆชาวราศีตุลเนี่ยเห็นเลยว่าเจออะไรบ้าง แว็บแรกที่เห็นเลยเนี่ยคือการสังสรรค์เนื้อคู่เงินทองและงานว้าวว้าวว้าวเลยนะคะ หลายว้าวมากเลย คือด้วยความที่ไพ่เสีย ไม่มีเลยอ่ะชาวราศีตุลนะคะ ครึ่งปีหลังเดือนมิถุนายนปี 2564 จนถึงเดือน กุมภาพันธ์ปี 2565 นะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่ตัวตนของชาวราศีตุลเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีตุลนะคะ เป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองสามารถ อย่างเช่น หากชาวราศีตุลอยู่คนเดียวตอนนี้ก็น่าจะเป็น เปิดวิดีโอเปิดหนังฟังเพลง ทานอาหารอร่อย สั่งอาหารอร่อยมาทำมากินเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมีความรู้สึกเหมือนอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุข ครอบครัวมีความสุข ครอบครัว เหมือนแบบต่างคนต่างให้กำลังใจกันและกันอะไรเงี้ยค่ะ มีครอบครัวที่น่ารัก มีครอบครัวมีแฟนที่เหมือนคอย support กันและกันนะคะ เห็นไหม อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบเห็นไหม อันนี้เป็นซุ้ม มันเหมือนเป็นงานปาร์ตี้ งานฉลองความรื่นเริง ประสบความสำเร็จในงานที่ทำงานที่รับมอบหมาย ไม่ว่าจะทำอะไรคือเป็นงานที่เหมือนเลี้ยงฉลองในงานปาร์ตี้ของงานนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นหากบ่งบอกถึงอารมณ์ ของชาวราศีตุลอยู่ตอนนี้ก็คือว่าคุณมีความสุข คุณมี ความเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน อยู่ได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้เพราะมีครอบครัวที่มีความสุข มีลูกลูกก็เข้าใจ มีแฟนแฟนก็เข้าใจ มีคนรักคนรักก็เข้าใจนะคะ เหมือนประมาณเนี้ยคืออารมณ์แบบเนี้ย แสดงว่าเพื่อนๆเนี่ย ด้วยตัวเองตอนนี้น่าจะเป็นคนที่มีงานประจำอยู่แล้ว มีงานที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ เป็นงานที่ค่อนข้าง มันแบบสบายๆนะคะ เป็นหัวหน้าคน เป็น ได้รับมอบหมายงานดีๆทั้งนั้นเลยนะคะที่ให้เนี่ยส่วนไพ่ที่อยู่รอบตัวเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนแบบหัวหน้าหรือ ใครสักคนที่อยู่ใกล้ตัวเพื่อนๆน่ะเขาเป็นคนที่ คอยดูแลคอยให้ความช่วยเหลือหรือเป็นเพื่อนที่เป็นบัดดี้กันหรือเปล่านะคะตรงเนี้ยที่เหมือนแบบคอยสนับสนุนกันและกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคนเนี้ย หรือเพื่อนๆบางคนอาจจะเป็นชาวราศีตุลนะอาจจะ ต้องทำงานอยู่กับใครเป็นเลขาเป็นผู้ช่วย เป็น อยู่ใกล้ เจ้าของธุรกิจที่เขาเป็นเจ้าของหัวหน้าใหญ่ แล้ว ชาวราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่คอยสนับสนุนเจ้านายอยู่ก็ได้เลยได้รับความรักและการสนับสนุนอย่างดีเลยกับเจ้านายเนี่ยคนเนี้ย อาจจะเป็นพวกนักวิชาการอาจจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะตัวอย่างสูงอาจจะเป็นคนที่เหมือนที่แบบ มีอารมณ์แบบ มีความรู้รอบตัวเยอะมากอะเป็นคนที่มีประสิทธิภาพเลยแหละเป็นคนที่มี อาจจะเรียนในสิ่งที่ เป็นคนที่ มีวุฒิบัตรคุณสมบัติ ในความเป็นผู้นำในความเป็นนักวิชาการอย่างสูงและความสามารถในเรื่อง ability ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นด้านต่างๆอาจจะเยอะพอสมควรทำให้เพื่อนๆกับเขาเนี่ยเหมือนแบบคอยสนับสนุนกันและกันได้นะคะประมาณนี้เป็นอารมณ์ที่เหมือนแบบ ต่างคนต่างมีความรู้แลกเปลี่ยนเป็นคนที่มุ่งมั่นทำงานพอๆกันต่างคนต่างสนับสนุนกันได้อย่างดีเลย แล้วก็เหมือนเพื่อนๆเนี่ยมีเงินเดือนที่ค่อนข้างสูงด้วยน่าจะเป็นคนนี้ support อะเดือนนึงไม่ต่ำกว่าแสนได้อยู่ หรือคนที่กำลังมองหางานนะคะหากใครที่กำลังว่างงานอยู่คุณมีสิทธิ์ได้งานได้เจอหัวหน้าที่ดี หากเจรจาต่อรองเรื่องเงินประสบความสำเร็จแน่นอนได้ตามที่เพื่อนๆคิดหวังและตั้งเป้าไว้แน่นอนนะคะ สิ่งที่ผ่านมาเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเหมือนแบบคิดมากในเรื่องของการงานมากเกินไปคิดมากในเรื่องของการเงินมากเกินไป หรือ อีกในหนึ่งคือ งานที่ได้รับมอบหมายที่เพื่อนๆได้ทำเนี่ยอาจจะเป็นเงินที่ดีก็จริงอาจจะเป็นคนที่หัวหน้ารักแล้วก็เหมือนแบบคอยสนับสนุนมีกำลังใจกันก็จริงแต่ด้วยความที่เพื่อนๆน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนแบบ ใส่ใจในเรื่องงานสูงเป็นคนที่เหมือนแบบเห็นไหมคะดาบมันก็เป็นตัวแทนอุปสรรคอยู่แล้วเนาะเมฆคลาวทุกอย่างมันสีไม่ค่อยสดใสมันหมองมัวเหมือนเพื่อนๆเนี่ยงานที่ได้ทำมันอาจจะเป็นงานที่ต้องรับผิดชอบอย่างสูงอะ หรือเหมือนแบบต้อง มีแม่หรือมีครอบครัวมีใครมีผู้หญิงที่มีอำนาจในมือสูงกว่าเพื่อนๆหรือเปล่าคนเนี้ย หรือเจ้านายเป็นผู้หญิงหรือเปล่าคะ เนี่ยมีสิทธินะเหมือนคนที่เกี่ยวข้องเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่คอยสนับสนุนก็จริงแต่เหมือนเขามีหรือเพื่อนๆต้องได้เข้าหาผู้หญิงอะเพื่อที่จะลุยงานได้อะเหมือนเขาก็เป็นคนที่มีอำนาจพอๆกันเลยเป็นคนที่มีความคิดที่แบบ เป็นคนตรงๆเป็นคนที่ พูดคิดยังไงก็พูดจาอย่างนั้น หรือหาก เกี่ยวกับแฟน น่าจะเป็นคนที่ ขี้หึงเพื่อนๆนะเนี่ยเป็นคนที่มีแฟนขี้หึง เป็นคนที่มีเหมือนแบบ มี คือรักชาวราศีตุลมากอ่ะเขาเป็นคนที่มีอารมณ์ขี้หึงเป็นคนที่แบบอยากรู้ ว่าเพื่อนๆทำอะไรคือแบบคอยตามคอยตลอดเวลาเนี่ยคนเนี้ยเหมือนแบบไม่ได้นะเธอทำอะไรอยู่ไม่ได้นะเธอต้องโทรหาฉันนะเธอต้องโน่นนี่นั่นนะคือเป็นคนแบบอารมณ์ครุ่นคิดเป็นคนแบบ คอยตามคอย ดูว่าเพื่อนๆหน่อยแต่ว่าเขาเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะหากเพื่อนๆได้แฟนเนี้ยก็อาจจะต้องแบบคอย ให้เขาอยู่ในสายตานิดนึงคือตัวราศีตุลต้องอยู่ในสายตาของเขาอ่ะนิดนึงประมาณนี้ค่ะเหมือนเขามีความรัก และมีความมั่นคงมีความซื่อสัตย์กับเพื่อนๆมากอะด้วยความที่เพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ดีเป็นคนเฮฮาปาร์ตี้เป็นคนที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับใครก็มีความสุขได้แถมอยู่ใกล้กับเจ้านายหากชาวราศีตุลเป็นผู้ชายคนอยู่ใกล้น่าจะเป็นผู้หญิง เขาก็เลยเกิดอาการหึงหวงเหมือนแบบต้องคอย support คอยดูแลตลอดเวลาหรือ เจ้าตัวราศีตุลเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วต้องคอยดูแลเจ้านายอาจจะเป็นเลขาอาจจะเป็น manager ในบางส่วนอาจจะเป็นคนที่คอยติดตามคอยดูแลเจ้านายทุกฝีก้าวอ่ะทำให้มีแฟน เป็นคนที่ขี้หึงอ่ะเพราะว่าเพื่อนๆเงินดีไงอยู่ใกล้เจ้านายอ่ะมีคน support อ่ะเนี่ยนี่เป็นความรู้สึกเบื้องต้นของชาวราศีตุลในช่วงครึ่งปีหลังนะคะเนี่ยช่วงระหว่างครึ่งปีหลังจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ หรืออีกนัยหนึ่งคือเพื่อนๆเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงได้รับงานที่ค่อนข้างโดดเด่น จากเจ้านายเนี่ยแต่จริงๆคือมองถึงเรื่องแฟนแหละหน้าแฟนน่าจะหึงมากกว่า มีแฟนอยู่แล้วอะ แล้วแฟนเป็นคนขี้หึงอะมีภรรยาเป็นคนขี้หึงหรือมีสามีมี คนรักเป็นคนที่ขี้หึงมากๆเลยแหละคนเนี้ย ระวังไว้หน่อยนะคะอารมณ์เธออารมณ์เขาเนี่ยฉุนเฉียวมากเลยนะเวลาหึงเพื่อนๆมาเนี่ย มีใครเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ทีนี้พอเรามาดูครึ่งปีหลังจริงๆกันบ้าง ประมาณสักเดือน มิถุนายนเนาะเป็นอะไรว้าวจะบอกว่าเดือนมิถุนายนครึ่งปีหลังของชาวราศีตุลคะ คุณเหมือนแบบเห็นไหมคุณทำอะไรอยู่คุณนั่ง แต่งองค์ทรงเครื่องเพียบพร้อมอย่างมั่นใจมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นทุกมั่นรายล้อมด้วยกำแพงที่เต็มไปด้วยทุกเสานั้นมีถ้วยอยู่9ถ้วยล้อมรอบมีความรักเนี่ย ด้วยความที่เพื่อนๆมีแฟน ที่รักและคอยหึงหวงเพื่อนๆเพื่อนๆเลยเป็นคนที่โชคดีมีแต่คนรักไม่ว่าจะเป็นเจ้านายมีแฟนมีเพื่อนมีบริวาร เหมือนคอยให้กำลังใจคอยดูแลเพื่อนๆตลอดไม่แปลกใจอ่ะถ้ามีแฟนขี้หึงเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะเนี่ยมันคือความรักที่เหมือนแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ ถ้าพูดตรงๆคือว่าเป็นความรักที่สามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้ด้วยนะเนี่ยชาวราศีตุลคุณมีความ กรุ้มกริ่มคุณมีความสุขุมคุณมีความมุมานะคุณเป็นคนที่มีความฉลาดเป็นคนที่มีการวางแผนคุณเป็นคนที่สามารถแบ่งปันความรู้ความรู้สึกโดยไม่หึงไม่หวงให้กับบุคคลรอบข้างไปหมดเลยจึงทำให้ คนเนี้ยคนรักของคุณน่ะเกิดอาการหึงหวงไม่พอใจแต่ทำอะไรได้ไม่มาก เพราะเขาต้องเข้าใจคุณ คุณมีความสุขเดือนมิถุนายนเพราะอะไรคุณมีความสุขอยู่แล้วโดยฐานตัวคุณเองเนี่ยการเงินก็มีอยู่แล้วด้วยความที่การเงินเนี่ยก็เพียงพออยู่แล้วแถมเจ้านายก็สนับสนุนขนาดนี้ความรักหรือความเมตตาปราณีไม่ต้องห่วงเลยเพื่อนๆแบบเห็นไหมนั่งมีความสุขอะ พื้นสีเหลืองคือพื้นแห่งความสุขพื้นสีฟ้าคือความรู้สึกเหมือนแบบความพอดี เป็นคนที่เหมือนแบบ ถึงแม้จะมีแฟนเหมือนเพื่อนๆบางคนไม่ได้ระบุสถานะน่ะเหมือนมีสิทธิ์เลือกได้เยอะเลยเนี่ยเป็นไหมเป็นแบบนี้หรือเปล่าคอมเมนต์ให้แองเจิลฟังหน่อยนะคะชาวราศีตุล พอมาถึงคราวสัก เดือน <coughs> ขออภัยค่ะ กรกฎาสิงหากันยาเหมือนเพื่อนๆได้รับ อะไรที่ต้องมอบหมายงานอย่างหนักเลยจากหัวหน้าเนี่ย เพื่อที่จะเหมือนแบบ ต้องดูแลโปรเจกต์หนึ่งหรืออาจจะเป็นช่วงที่เจ้านายไม่อยู่เจ้านายต่างชาติมีสิทธิ์เป็นเจ้านายต่างชาติได้นะคะกลับประเทศหรือเปล่าช่วงประมาณสักเดือน กันยาตุลาทำให้เพื่อนๆต้องแบกภาระแทนเจ้านายไว้ค่อนข้างเยอะเลยหรืออีกในหนึ่งคือว่า เพื่อนๆมีไอ้นี่มีคู่แข่งในที่ทำงานที่เพื่อนๆจะต้องไฟท์ที่เพื่อนๆจะต้องเหมือนแบบอาจจะไม่ใช่คู่แข่งก็ได้อาจจะเป็นบริวารน่ะที่เพื่อนๆต้องคอยดูแลแทนเจ้านายที่เจ้านายเหมือนแบบต้องเขาไม่อยู่อ่ะเพื่อนๆต้องคอยดูแลเขาอ่ะคอยดูแลองค์กรคอยดูแลงานที่รับมอบหมายความรู้สึกเหมือนกับเพื่อนๆน่ะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหมือนแบบ โหงานที่ได้รับทำนี่แบบยุ่งวุ่นวายจังเลยทำไมงานมันเยอะอย่างนี้ทำไมภาระฉันหนักแบบนี้มันคุ้มกับเงินเดือนที่ฉันได้ทำไหมแต่เพื่อนๆก็ทำนะเห็นไหมเพื่อนๆเพื่อนๆรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้หมดเลยอ่ะคือสามารถรับภาระตรงนี้ได้สามารถรับงานจากเจ้านายได้นี่ไง แบกไว้หมดเลยทั้ง10ไม้เนี่ยมันเหมือนเป็นอารมณ์ที่เหมือนแบบเหนื่อยแต่คุ้ม หนักแต่ทำได้ไม่ปฏิเสธทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆเพื่อนๆมีความสุขที่ทำนะรักงานที่ทำด้วยเห็นป่ะเหมือนแบบ คือถึงไม้เนี่ยจะหนักแค่ไหนไม้เท้านี้จะหนักแค่ไหนเพื่อนๆก็ยังหอบมันไว้แบกมันไว้เพื่อที่จะเอากลับบ้านให้ได้เพื่อที่จะกลับไปหาครอบครัวให้ได้เนี่ยเพื่อนๆมีความสุขชาวราศีตุลประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะปลายปีเนี้ย เนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยสังเกตได้เลยสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับดูสิดูสิ คือมันเพียบพร้อมมากอะงาน เงิน ความรักเงิน เงินทั้งนั้นเลย นี่คือสิ่งตอบแทน นี่คือผลตอบแทน นี่คือรางวัลในชีวิตอะ มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆเหมือนแบบ สามารถที่อยู่กับตัวเองหรือแบบ ทำคือสิ่งที่ทำคือความสุขอะ เพื่อนๆคิดง่ายๆเลยสิ่งที่เพื่อนๆทำมันคือความสุขอะ ความสุขที่เพื่อนๆแบบ ที่แบบมีความคิดที่แบบ สบายแล้วฉัน คืองานก็เป็นหน้าที่ใหญ่โตที่ได้รับ ถึงแม้สมัครงานใหม่เพื่อนๆก็ได้งานเนี่ย มีคนที่ถูกชะตาด้วยคอย support ได้เงินดีหน่อยคนที่ว่างงานนะสำหรับคนที่ว่างงานสำหรับคนที่มีงานอยู่แล้วนะหูงานก็มาเงินก็มาเนี่ย เพื่อนๆโทษค่ะเพื่อนเพื่อนแบบมีอิสระทางการเงินนะมีอิสระทางการเงินถึงแม้งานจะยุ่งหน่อยแต่การเงินเพื่อนๆไม่เครียดเลยเครียดอย่างเดียวคือเรื่องงานเพราะงานมันเยอะแต่สู้ไหมสู้ไหวไหมไหวทำได้ไหมได้แน่นอนเพราะว่าอะไร เพื่อที่จะได้มีอิสระภาพทางการเงินเพื่อนๆทำได้ แล้วเผื่อแผ่คนอื่นด้วยสนับสนุนคนอื่นด้วย ให้คนอื่นด้วย ให้เป็นคนใจบุญสุนทาน เป็นคนที่มีแล้วให้ ถึงไม่มีบางอย่างถึงบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่เงินอย่างอื่นก็ให้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินอย่างอื่นก็ให้ให้ด้วยความเมตตาให้ด้วยความเหมือนแบบไม่ได้คิดอะไรมากเลยเพราะฉันมีฉันถึงให้เนี่ยเป็นความรู้สึกที่แบบ ไม่รู้จะอธิบายอะไรมากแล้วอะเพราะว่าสิ่งที่เพื่อนๆเห็นเลยคืออย่างที่แองเจิลอธิบายมาทุกสิ่งทุกอย่างชาวราศีตุลแบบเพียบพร้อมมาก โอเคมากเลยอะ เนี่ยคือคุณได้แล้วคุณรู้จักแบ่งปัน ไม่ว่าจะแบ่งปันให้กับคนที่เขาด้อยได้กว่าเราหรือแบ่งปันคนที่เขา ไม่มีหรือ สนับสนุน คนรอบข้างเหมือนที่เพื่อนๆได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายมาแล้วเพื่อนๆก็อยากสนับสนุนคนอื่นบ้าง อยากที่จะเหมือนแบบ ให้งานให้เงินคนอื่นบ้างเหมือนเพื่อนๆอิ่มตัวแล้ว มีความสุขแล้ว เห็นปะนี่คืออะไร นี่คือต้นปีนะ มกราคมกุมภาปี2565แล้ว สิ่งที่เพื่อนๆได้รับงานเงิน แบ่งปันสนับสนุนคนรอบข้าง บริวารที่ให้ความร่วมมือ เงินที่เพียงพอความสุขกายความสบายใจความ อิ่มเอิบใจความมีอิสระ ในสิ่งที่เพื่อนๆสบายในแบบทุกสิ่งทุกอย่างเลยพอมาถึง The Justice คือเพื่อนๆมีความมั่งคั่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความคิดทางด้านการงานทางด้านหน้าที่ทางด้าน คือทุกสิ่งทุกอย่างอะเพื่อนๆมั่นคงแล้วอะพอมาถึงปีใหม่ของปีหน้า เดือนมกราน่ะเพื่อนๆพร้อมที่จะแบบ ไม่ต้องฝ่าฟันอะไรแล้วได้เลื่อนตำแหน่งมาอย่าง มาเหมือนแบบคนเนี้ยถ้าเป็นไปได้นะถ้าคนที่อยู่ตำแหน่งระดับโรงงานระดับ โรงงานอุตสาหกรรมโรงงานค้าไม้โรงงานค้าเหล็กหรือโรงงานแบบที่เป็นพวกพลังงานพลังอะไรเกี่ยวกับ ที่ดินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์อะไรก็แล้วแต่เหมือนคนเนี้ย เขามีสิทธิ์ที่จะวางมือ เพื่ออะไรเพราะความเชื่อใจ ความเชื่อใจที่มีความที่รู้ตัวตนของเพื่อนๆแล้วเขามอบหมายงานให้เพื่อนๆน่ะได้ดูแลต่อ เขาจะอยู่เป็นเบื้องหลังจะอยู่เป็นคนที่ support เพื่อนๆแล้วให้เพื่อนๆ ทำต่อจากเขา หรือให้มาเป็นคู่ค้าคู่คิดร่วมกัน ง่ายๆคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์คุณเป็นคนที่ อยู่กับฉันมาตั้งนานก็ไม่แปลกใจที่หัวหน้างานหรือใครก็แล้วแต่มอบหมายงานบางอย่างที่ค่อนข้างใหญ่โตที่เขาไม่สามารถที่จะให้คนอื่นได้นอกจากชาวราศีตุลเท่านั้นที่ต้องเป็นคนดูแลเนี่ยพอถึงคราวสัก เดือนกันยา ขออภัยค่ะเพื่อนๆ เดือนกุมภาพันธ์ปี2565เนี่ยมีการขยับขยายสาขาน่าจะเป็นเรื่องที่ทำไม คนที่เขา support เพื่อนๆต่างๆนานาเนี่ยเขาน่าจะมีการขยับขยายสาขาแล้วให้เพื่อนๆเป็นคนคุมเลย ดูแลเลยองค์กรเนี้ยฉันอยู่สาขานี้ เธอไม่ต้องดูแลแล้วฉันไปเปิดอีกสาขาหนึ่งเธอดูแลไปเลยหรือหากมองอีกในหนึ่งเพื่อนๆเก็บเงินทุกสิ่งทุกอย่างบากบั่นมานะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่ออะไรเพื่อให้ได้เงินก้อนนี้น่าจะเป็นเงินสัก ขอโทษนะคะหากคุณอยู่ในตำแหน่งที่ดีๆเนี่ย แองเจิลคิดว่าคุณน่าจะมีเงินประมาณ10ล้านขึ้น ถ้าพูดถึงเรื่องของธุรกิจการงานนะหมายถึงว่าระดับองค์กรใหญ่คุณมีสิทธิ์ที่จะขยับขยายสาขาหรือไปทำงานให้ตัวเองเปิดธุรกิจให้ตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากๆเลย เนี่ย ไม้เท้า นะคะ8ไม้เท้าขยับขยายสาขามีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางมีการ เปิดตั้งสาขาใหม่เป็นการดูแลองค์กรอย่างใหญ่อีกชิ้นหนึ่งหรือหากใครบางคน ที่ได้รับมอบงาน มีสิทธิ์ที่จะได้ไปดูแลงานอีกชิ้นโบแดงหนึ่งให้กับเจ้านายก็ได้ ส่วนคนที่ได้งานแล้ว นะคะส่วนคนที่ได้งานแล้วปลายปีมีสิทธิ์ที่จะได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนขั้นอย่างไว ได้รับเงินก้อนผลงานคุณเป็นที่โดดเด่นเป็นคนที่มีความรักเป็นคนที่เพื่อนๆในองค์กรรักคุณเจ้านายรักคุณทำให้คุณได้มอบหมายงานที่ดีมากๆชาวราศีตุล perfect มากเลย ไม่รู้จะอธิบายอะไร บทสรุปของชาวราศีตุลในการทำนายนะคะ คือ 1 คุณเป็นคนที่อย่างที่แองเจิลบอก คุณเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในด้านการงาน เป็นคนเก่งมีความสามารถ ไม่ว่าจะทำอะไรก็สำเร็จได้เงินได้ทอง มีคน support มีคนดูแล มีคนรักมากมาย มีคนที่คอย support มีคนที่รักคุณอยู่แล้วนะคะ คุณเหลืออย่างเดียวคือมุ่งมั่นทำงาน หนักแต่ดี หนักแต่ได้อะไรคะ ได้เงินก้อนก้อนใหญ่ พร้อมแบ่งปันให้คนอื่น โดยที่คุณมีความสุข ไม่เสียเลย จะให้เท่าไหร่ก็ให้ได้ เพราะคุณมีไม่ขาดสาย สิ่งที่คุณจะได้รับในปีหน้า สิ้นปี 64 แล้ว นี่คือตำแหน่งงานใหม่ นี่คือการขยับขยายสาขา หรือหากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ แองเจิลบอกเลย คุณได้มีการขยับขยายสาขา เปิดสาขาเพิ่ม เพราะอะไร เพราะคุณประสบความสำเร็จอย่างมาก คุณมีเงินล้นเหลือ คุณมีบริวาร มีคนที่คอยดูแล คุณมีแขน มีขา คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ คนที่มาดูแองเจิลนะคะ ราศีตุลคุณเป็นคนที่มีความโชคดี มีความมั่งคั่ง มีความเป็นปึกแผ่น มีความเป็นคนที่แบบ lucky in game lucky in love lucky in ทุก lucky เลย ที่คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างภายในสิ้นปีนี้ ภายในเดือนตั้งแต่มิถุนายนปี 2564 จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 แองเจิลขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ไม่ยาวเหมือนคลิปอื่นเท่าไหร่ เพราะว่าคุณไม่มีอุปสรรคเลย แทบไม่ได้พูดถึงเรื่องอุปสรรคเลย ยกเว้นในเรื่องเดียวคือคุณมีแฟนเป็นคนขี้หึง อาจจะต้องดูแลเธอนิดนึง เพราะว่าอะไร เพราะคุณพอคุณเด่นดังในเรื่องการงานการเงินแล้วมีแต่คนอยากรู้จักเนี่ย มันทำให้ความรักของคุณเริ่มไม่ชัดเจน เพราะเริ่มมีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นนะคะ แค่นั้นเองอุปสรรคคือคิดมากเรื่องความรัก อย่างอื่นคุณสู้ได้หมดเลยอะ่ะ นี่คือแองเจิลดีใจมากเลย ยังไงแล้วเนาะลงท้ายนี้ก็ขอให้ชาวราศีตุลประสบความสำเร็จในเรื่องการงานอย่างที่แองเจิลได้ทักทายไว้ได้ทำนายไว้นะคะ แล้วก็ขอกำลังใจในการ subscribe ในการกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ อยู่กันนานๆนะคะแองเจิลจะสรรหาพยายามแบบเรียนรู้แล้วก็หาคอนเทนต์ดีๆ น่ารักน่ารักมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง อย่างที่แองเจิลเป็นคนเชื่อว่าศาสตร์ทุกศาสตร์ใบทุกใบของยิปซีมันบ่งบอกความรู้สึกมันบ่งบอกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เพียงแค่ว่าเรามีความเชื่อ สิ่งไหนดีให้เก็บไว้เป็นความรู้เป็นความรักเป็นความเชื่อ สิ่งไหนไม่ดีก็ทิ้งไปซะเนาะแล้วก็เราก็แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับคนอื่น ขอให้ชาวราศีตุลโชคดีค่ะ สิ้นปีนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ